เอาละครับกลับสู่สนามครับ กลับมาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดกันต่อครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของเราในวันนี้ครับมวยดีวิถีไทยครับ ในวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมนะครับ2ช่องทางในการติดตามคู่ขนานกันไปนะครับ ช่อง 8 กดหมายเลข 27 แล้วก็แอปพลิเคชันของพรายทีวีนะครับดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่ครับ เสิร์ฟความมันกันจากสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศแห่งนี้ครับคู่ที่ 4 ของเราในวันนี้ทางด้านมุมแดงก็คือเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับ เพื่อนร่วมค่ายของเหนือธรณีนั่นแหละครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคว้าแชมป์ไปครองเรียบร้อยแล้วครับโดยการชนะหยกเพชรสิทธิพัฒนาครับ เพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับ15 ปีจากศรีรัตนจังหวัดศรีสะเกษครับมีคุณพุทธประชาชื่นนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มีครูดอนแล้วครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์กำนันหนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภออันคาจังหวัดชัยนาทครับ ส่วนทางด้านของปั้นทองสวนสุนันทายิมครับ นักชกวัย 19 ปีจากอำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับเรียนอยู่ที่ม.ราชภัฏสวนสุนันทาครับ คณะรัฐศาสตร์นะครับ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิตติคุณมีทองจันทร์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคุณอมรินทร์นะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่มหาวิทยาลัย ราชภัฏสวนสุนันทาครับนี่เป็นเด็กมหาลัยอีกหนึ่งคนแล้วครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า ทางด้านแสนสิริก็เรียนอยู่ที่มรัตนบัณฑิตโรโบคอปก็จบที่มรัตนบัณฑิตครับนี่เด็กจากสวนสุนันทาครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณผู้บริหารสถานศึกษาต่างๆนะครับที่กล่าวมาทั้งหมด รวมไปถึงม.กรุงเทพธนบุรีด้วยนะครับ ก็ส่งเสริมสนับสนุนครับและที่สำคัญนี่ไปนู่นเลยครับที่จอมบึงครับ วิทยาลัยมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับส่งเสริมจนถึงปริญญาเอก ชกมวยไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับน้องๆจะได้ รู้จักในการที่จะ วางแผนบริหารจัดการชีวิตด้วย ชื่นชมเลยนะครับมาดูครับคู่นี้จบแบบไหนอย่างไรครับ เตะขาครับ เพชรพยัคฆ์นะครับ เสียงกองเชียร์นี่ก็แหมกองเชียร์นี่ ได้รับชัยชนะแบบคึกคักนะครับจากการคว้าแชมป์108 ปอนด์มวยดีวิถีไทยของเหนือธรณี หุกซ้ายขวาขวาพยายามบวกหมัดคืนครับ ปั้นทองสับศอกขวาครับปั้นทอง
วันนี้มันเป็นโรคติดต่อหรือเปล่าครับต้องบอกว่า3คู่ที่ผ่านมาครับ ไม่ผิดหวังแล้วครับท่านผู้ชมบนเวทีธานินพุ่มผิวนะครับ เพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับนี่ก็ดาวรุ่งในสังกัดของกลุ่มพลังใหม่ผลงาน4ไฟ ที่ผ่านมาล่าสุดยังไม่ชนะใครนะครับวันนี้จะเกิดได้ไม่ได้เจอกับปั้นทองครับ นักชกจากมสวนสุนันทาแล้วครับ เนี่ยครับรูปร่างโครงสร้างดีครับข้อขวายัดเข้าไป เนี่ยครับเข่าแหลมๆนะครับ ชื่อเสียงบารมีอาจจะยังไม่เท่าไหร่เอาละครับวันนี้ทางด้านของเพชรพยัคฆ์จะเกิดได้ไม่ได้ แพ้ติดต่อกันมาหลายไฟแล้วครับจะแพ้ข้ามปีหรือเปล่าเอาละครับมาหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาตามความมันครับ ดูนะครับ ไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับผลงานในยกที่ผ่านมาครับคู่ที่ 4 ของการถ่ายทอดสดของเราในวันนี้ครับ เพชรพยัคฆ์กับทางด้านของปั้นทองนะครับ นักชกจากม.สวนสุนันทาครับมาจากอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับเอาละครับ เปิดเกมใส่กันตั้งแต่ยกแรกครับแม่วันนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณแล้วครับน้องๆนักมวยทุกคนแล้วครับแล้วก็หัวหน้าคณะทุกค่ายด้วยครับ เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีครับแล้วก็กรรมการนี่ไม่ต้องบิ้วเลยครับ inner มากันตั้งแต่ยกแรกเลยครับ ก่อนชมยกนี้นะครับขอเชิญชมนะครับศึก เทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าเสือบิดามวยไทยครับร่วมกับมวยดีวิถีไทยนะครับในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ครับที่เทศบาลโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรสนับสนุนโดยท่านสจ.วิชิตนะครับไปดูพรพิทักษ์กับศิลปะไทยครับ รายการนี้นะครับชมฟรีครับเริ่มแข่งขันเวลา 1 ทุ่มตรงครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับ ขอเชิญเที่ยวงานแล้วก็ชมการแข่งขันชกมวยนะครับในงานประจำปีวัดสามเรือนครับวันพุธที่ 29 มกราคมนี้นะครับที่สนามมวยเวทีมวยชั่วคราววัดสามเรือนอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก รายการนี้นะครับจัดโดยฝ้ายดอกไม้สด คู่เอกก็จะเป็นแสนแสบกับทางด้านของลายพยัคฆ์ครับ เริ่มแข่งขันเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับตัดสินโดยกรรมการชุดเพชรนเรศวรครับ
ติดตามกันได้นะครับ ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับทางด้านของเพชรพยัคฆ์ก็อยู่ใกล้ปั้นทองที่สุดนะครับเอาเตะขวาครับเจอเข่าขวาโต้จากปั้นทองสอดในได้ครับปั้นทองแม่แกสอดในง่ายเหลือเกินครับนั่นนะครับให้เพชรพยัคฆ์ก็จะเจองานยากนะครับ โอ้ งัดศอกไปครับเพชรพยัคฆ์ครับวันนี้น่าจะเป็นไฟที่เขาชกมวยและมีกองเชียร์เยอะที่สุดแล้วครับเพชรพยัคฆ์ เอาตีเข่าขวามาปั้นทองนี่ครับเสียบเสียบเสียบกลบเสียงเชียร์ครับเสียบไปอีกทีนึงเอาขวาของปั้นทองยังแทงได้อยู่ครับเอาขวาไปอีกทีนึงเอาพัดแม่เพชรพยัคฆ์ชักจะหยุดกึกไปเหมือนกันเอางัดศอกไม่โดน
นั่นแหละครับ จะไปลองของปั้นทองไม่ได้นะครับเพชรพยัคฆ์เอาละครับ สีผิวนี่ค่อนข้างแตกต่างนะครับ ทางด้านของปั้นทองครับ หนุ่มใต้ใจเต็มแต่ว่าผิวไม่เข้มนะครับผิวขาวเลยครับ ในขณะที่ทางด้านของเพชรพยัคฆ์นั่นแหละครับ ถอยมาครับถอยตัวออกมาเนี่ยครับหมัด 1-2 มาเอาละครับปั้นทองเข่าขวาเสียบเข้าไป เนี่ยครับท้าดวลชวนทะเลาะที่วงในครับตีได้ไม่ได้เอาละครับ เหลี่ยมนี้ตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา
ขยับสร้างจังหวะกันครับ ค่อยๆโยกมานะครับปั้นทองดูมั่นใจในพลังเข่าแล้วครับ เพชรพยัคฆ์มีศอกคอยดักครับ มั่นใจแต่ก็ยังไม่ย่ามใจนะครับเนี่ยครับยังไม่เร่งยังไม่รีบครับเอาละครับเดินเข้าหาครับเพชรพยัคฆ์สลับกันเดินครับเอาหัวขาไป หาวิธีเจาะไป นะครับ ศอกไม่ได้ก็ไปเล่นงานขาครับต่อยลำตัวครับก็อยู่ที่ ดูว่าคู่ต่อสู้จะสะดุ้งอาวุธไหนครับเอาละครับล็อกรัดได้ดีครับล็อกรัดได้ดีแหมพอในนี่ทางด้านการขวางของปั้นทองนี่น่าสนใจมากครับกำลังแขนก็ดีครับเนี่ยครับแทงได้ตลอดครับผลักออกครับเพชรพยัคฆ์
นั่นแหละครับดันออกไปครับค่อยๆขยับเข้าไปครับทางด้านเพชรพยัคฆ์เนี่ยครับศอกขวามา ซ้อมอยู่ที่เดียวกับทางด้านของเหนือธรณีนะครับอยู่ที่สิทธิ์กำนันหนึ่งต้องบอกว่านักมวยดังๆในสังกัดเพียบเลยครับคู่ปล้ำคู่ซ้อมหายห่วงครับ เอาละครับกำนันเน่งพยงเศรษฐพงศ์วันนี้มาด้วยครับ แข้งขวา นี่แค่ยกที่2เท่านั้นแหละครับหมดยกไปชมโฆษณาสวยๆเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับ กลับมาติดตามกันต่อครับนี่คือภาพช้าในยกที่ผ่านมาครับเตะขวาไปเข่าขวาโต้ครับ ปั้นทองนี่เน้นวงในนะครับแบบเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับปั้นทองสวนสุนันทายิมครับ ดูครับ โอ้บรรยากาศคึกคักแม่นี่ทางด้านของกองเชียร์ของเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับ ซ้อมอยู่ชัยนาทแสดงว่าภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ สาวชัยนาท
อ่า
สาวชัยนาทช่างไฉไล
โอ้ย
<laughs>
งามวิไลสาวสิงห์บุรีแต่ตอนนี้แม่เพชรพยัคฆ์โดนศอกครับ
เอาละครับสีสันมากล้นจริงๆนะครับมวยดีวิถีไทยของเราในวันนี้ แล้วก็นะครับ เข้มข้นเร้าใจนะครับครึ่งทางยกที่3คู่ที่4ของการถ่ายทอดสด2ช่องทางในการติดตามนะครับช่อง8แล้วก็แอปพลิเคชันพายทีวีครับ เนี่ยครับ ชื่อไม่ใหญ่ครับชื่อไม่ใหญ่ใส่ยับแล้วนะครับ ทางด้านของเพชรพยัคฆ์ ก็ต้องบอกว่าแพ้มา4ไฟติดวันนี้จะเกิดได้ไม่ได้ครับเอาละครับทางด้านของปั้นทอง จากม.สวนสุนันทาครับเด็กมหาลัยครับ เรียนอยู่คณะรัฐศาสตร์นะครับ เนี่ยครับ การเมืองการปกครองนะครับมานิติศาสตร์รัฐศาสตร์รัตนประสานศาสตร์ครับมาลุย แต่ว่าเนี่ยครับ ชกมวยได้ด้วยนะครับเด็กม.สวนสุนันทา ตีไม่ได้ครับวงในกรรมการแยกออกมา
เอาลุ้นต่อ นี่แหละครับเพชรพยัคฆ์เอ้าหมายน้ำเงินปั้นทองหมายรูปร่างเด็บเอาแทงเอาขาขวาแทงไปเสียบมาปั้นทองโอ้โหเพชรพยัคฆ์ เอาล็อกไว้ล็อกไล่แขนไล่เอาตีไปปั้นทอง
ก็ใช้การแก้ด้วยศอกนะครับเจอเข่าของปั้นทองมาก็สับศอกคืนครับโยนเข่าขวาครับเพชรพยัคฆ์โอ้โหวันนี้สาวๆมาเชียร์เยอะนะครับทางด้านของเพชรพยัคฆ์ถ้าเกิดเป็นมิสเตอร์ป๋องก็ต่อยลืมตายแหละครับ
โอ้โห ยังจะต่อยมวยนะ
เอาละครับมาลุยต่อครับแหลกเดือดกันต่อ ปั้นทองนั้น2ฟอร์มของเขาที่นี่ครับ มาไฟแรกมาจากชุมพร มาที่นี่มาชนะเทิดเกียรติแล้วก็ล่าสุดแพ้ซุปเปอร์แบงค์พรชิมพรีครับ22 ธันวาคมที่ผ่านมาวันนี้กลับมาใหม่ในขณะที่เพชรพยัคฆ์4ไฟล่าสุดยังไม่ชนะใครเกิดได้ไม่ได้เกิดได้ไม่ได้ครับเอาละครับเดี๋ยวรอคำตอบไปพร้อมๆกันแล้วครับ
ลุ้นเลยนี่นะครับไฟแดงเพชรพยัคฆ์น้ำเงินปั้นทองเอา มาคู่นี้ก็มันไปอ่ะปั้นทองเอามาจับมาเพชรพยัคฆ์มืดกว่าเอาเพชรพยัคฆ์ก็ต่อยหนึ่งเอาตีไปปั้นทอง
เสียบขวาครับฉลับหน่อยครับเพชรพยัคฆ์แต่ว่าสู้ได้ดีมากแล้วนะครับโอ้โห 1-2 นี่ดูเหมือนเจอเข่าจะหยุดครับแต่ว่ายกนี้นี่มีสู้นอกสู้ในครับก็อย่างที่เรียนไปว่าสาวๆมาเชียร์เยอะครับต่อยแบบไม่คิดชีวิตแล้วครับ สลบคาเวทีก็ยอมแล้วครับวันนี้ทางด้านของเพชรพยัคฆ์
นั่นแหละครับกำลังใจดีเหลือล้นแล้วครับ ในขณะที่ทางด้านของปั้นทองนะครับ เพื่อนเพื่อนนักศึกษาจากม.ราชภัฏสวนสุนันทาลุ้นอยู่หน้าจอแล้วครับเชื่อว่าแบบนั้นนะครับ แล้วก็ FC ของพวกเราโกน้อยเพื่อนรัตนาแล้วก็อีกหลายๆท่านแหละครับ เป็น FC ของมวยดีวิถีไทยหมัด 1-2 รวงทองตัดลำตัวเข่าขวายัดเข้าไปเข่าขวายัดเข้าไปว่าเหมือนเครื่องดีเซลของโตโยต้าเลยครับ
โอ้โห
ค่อยๆแรงขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ยิ้มแก้มปรีเลยเอา 026626555 จากเคมอนเอาหมดยกหมดยกโอ้ย นี่นะครับมาดูภาพช้าก่อนนะครับไฟแดงเพชรพยัคฆ์น้ำเงินปั้นทองนะครับนี่ซัดกันเต็มที่เลย นี่นะครับทุกอาทิตย์นะครับในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับโดยดร.วิชิตอรอ ให้ท่านได้ชมมวยมันๆอย่างนี้นะครับที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศทูปะเตมีดอนเมืองนะครับและต้องขอบคุณนะครับอย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ 026626555 จากเคมอเตอร์และต้องขอบคุณนะครับลูกหมารถยนต์ตองหนึ่งด้วยแล้วก็แอนตาซินด้วยนะครับ
ดูจังหวัดดวลเข่ากันนะครับนอกได้ในเห็นครับสำหรับคู่นี้ครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆครับที่สนามมวยเยาวชนกองทัพ อากาศครับโอ้พอเห็นผู้หญิงนี่แม่ลิ้นรัวเลยมิสเตอร์ปอง คุณแจ๊ดเชิญครับ
เอาละครับนี่เรียกว่า กองเชียร์ทางด้านของเพชรพยัคฆ์แหละครับ สีสันมากล้นจริงๆครับสำหรับมวยดีวิถีไทยของเราในวันนี้ กรีดกันสนั่นแล้วครับนู่นแหละครับยันตลาด ไทยครับ ไปถึงตลาด <laughs> ยิ่งเจริญแล้วครับ โอ้โหสุดๆไปเลยครับ ก่อนชมยกนี้ครับเราอนามันนะครับขอเชิญชมครับศึกทายาทลูกงูเห่าครับในวันจันทร์ที่10 กุมภาพันธ์นี้ครับ เจอกันที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ครับออกสตาร์ทเวลา 18 นาฬิกานะครับ สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่นี่ต้องบอกว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ต้นกล้ามวยไทยชั้นดีจากของภาคใต้เลยครับ
ก็ชื่นชมนะครับผู้จัดครับ ได้ยินมานานแล้วครับศึกทายาทลูกงูเห่าครับให้กำลังใจกันเยอะนะครับสร้างดินเป็นดาวครับ สร้างดาวรุ่งให้เป็นดาวดังแต่ตอนนี้ครับ โอ้ยกระตุกเลยโอ้ยหัวทิ่มไปเลยครับจังหวะที่ เพชรพยัคฆ์ทำได้สวยครับเอาเดินเข้าหาครับปั้นทอง
เอาลุยไป ฟันไปปั้นทองปั้นทองขาวกว่าเพชรพยัคฆ์เอาเอาปั้นทองเอาต่อยมาเพชรพยัคฆ์ เสียบมาปั้นทองเพชรพยัคฆ์ล็อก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 เอาตีไปปั้นทองตีไปไม่ตีไม่ได้นะครับทีมเชียร์แน่นทีมเชียร์แน่นทีมเชียร์แน่น
พยายามจะต่อยลำตัวครับเพชรพยัคฆ์ ลูกนี้จับให้ปั้นทองตีไม่ได้ครับก็มีกันมีแก้ครับ ถือว่ายังทำได้เยี่ยมอยู่ครับ ต่อยครับทางด้านของเพชรพยัคฆ์ปั้นทองแทงเพชรพยัคฆ์ก็แทงโต้ครับจังหวะ ตัวหนีไม่ออกก็ต้องสู้เขา
นั่นแหละครับปั้นทองรูปร่างดีมากๆครับเด็กปีหนึ่งนะครับรัฐศาสตร์ม.สวนสุนันทา แต่ว่าบนเวทีครับ ทางด้านของเพชรพยัคฆ์นะครับ พุทธประชาชื่นเข้าขวายัดเข้าไปเนี่ยครับแกออกได้เรื่อยๆนะครับ ทางด้านเพชรพยัคฆ์มาติดถึงตัวหมัดขวา ดวลที่วงในครับแล้วก็เนี่ยครับตั้งแขนเอาไว้ครับหาจังหวะแล้วครับแต่งเหลี่ยมยัดได้ไม่ได้ครับขวางคาไว้ตีไม่ได้แยกมาครับแยกมา
อ้าวหมุนต่อนี่แหละครับปั้นทองเดินแล้วเดินเสียบไปเพชรพยัคฆ์ตีมาเอา ดักเอาขวาไปของปั้นทอง มาปั้นทองขาวกว่าเอาต่อยไปเพชรพยัคฆ์ เสียบไปปั้นทองเอาเพชรพยัคฆ์มาแล้วเอา
พยายามจะเด้งเลยนะครับทางด้านของเพชรพยัคฆ์ครับช็อตจังหวะธานินจะมาแยกครับเอาต่อยลำตัวครับเจอเข่าขวาเข่าซ้าย ใครเสียบใครใครเสียบใครเอาแทงขวาไปเจอเตะขามา ต่อยขวาลำตัวครับเนี่ยโดนลำตัวก็ทำท่าไม่ดีเหมือนกันแต่ว่าแทงขวาสวยนะครับปั้นทองครับแล้วตีซ้ายอีกทีหนึ่ง เพชรธานินพุ่มผิวครับแยกออกมาครับเพชรพยัคฆ์ต้องเดินต่อนะครับท่ามกลางเสียงเชียร์
โอ้ ดื้อดีหัวใจได้นะครับเพชรพยัคฆ์ เนี่ยครับ อาจจะเรียกว่าไม่แรงนะครับแต่ว่าแกมาได้เรื่อยๆนะครับดื้อดีอยู่แล้วนะครับขยับเข้าไปหมัดซ้ายหน้าครับกระแทกไว้ครับ ตาดวนชวนทะเลาะที่วงในแล้วครับใครตีใครดันไปครับตีแล้วดันแล้วครับดันเข้าเชือกครับทางด้านเพชรพยัคฆ์ ขวางคารอกรรมการมาแยกครับทางด้านปั้นทองโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละคู่แต่ละคู่ครับ
นี่นะครับสุดๆเลยนะครับช่อง8ทุกอาทิตย์นะครับคนเลข27เอ้าลุ้นเลยทีเดียวโอ้โห
แยกออกในครั้งหนึ่งครับ เอียดอาร์ตครับเอียดอาร์ตต่อยขวาลำตัวครับเพชรพยัคฆ์เข่าขวาครับ ปั้นทองก็ยกขวาบังเอาไว้ ชิงตอนนี้ชิงกันเป็นลมนะครับชิงกันเป็นลมครับใครจะหมดก่อนกันครับไม่หมดคือผู้ชนะแหละครับเอาเดินเข้าหาหมดยกซะก่อนครับไอ้ที่หมดแน่ๆคือหมดยกครับ
นี่เลยครับมาโอ้โหซัดกันโอ้โหต้องสุดๆจริงจริงๆเลยนะครับฝ่ายแดงเพชรพยัคฆ์น้ำเงินปั้นทองนะครับสู้กันในน้ำหนัก112แต่ว่าตัวไม่เล็กนะครับตัวไม่เล็กเลยครับ
นี่เป็นไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้านะครับช็อตเด่นๆแล้วครับของทั้งคู่ในยกที่ผ่านมาเนี่ยครับ เล่นใหญ่ใส่กันยับเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยครับไม่มีเอาเปรียบท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยครับออกอาวุธใส่กันตลอดนะครับกรีดอีกแล้วครับ กองเชียร์ของเพชรพยัคฆ์ มาจากค่ายพุทธประชาชื่นศิษย์กำนันเน่งแล้วครับ นี่ทางด้านของปั้นทองครับด้านล่างเห็นแวบๆนะครับอาจารย์กอบไทยราชครับกูรูมวยคนดังแล้วครับ เข้าไปให้กำลังใจครับนี่เพื่อนๆร่วมค่ายครับมากันยกค่ายเลยครับวันนี้ศิษย์กำนันเน่งครับ ยกกันมาที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศแห่งนี้แล้วครับ ต้องขอบคุณน้องๆนะครับช่วยกันส่งเสียงกรี๊ดเลยครับมิสเตอร์บอง
ครับผม พอเห็นน้องๆก็ริ้นก็จะ รัวไปหน่อยครับ พอตัดขึ้นมาบนเวทีนี่เข้าสู่สถานการณ์ปกติ
แม่รู้สึกว่าตรงนี้นะครับพอมองไปข้างๆผมมันรู้สึกมันยังไงก็ไม่รู้
ยังไงฮะยังไง
อาจารย์จะบอกกระชุ่มกระชวยใช่ไหม
ไม่ใช่กระชุ่มกระชวยบอกไม่ได้ครับ
<laughs> บอกไม่ได้บอกไม่ได้
นะครับก่อนชมยกนี้ครับแปะสายสี่ขอเชิญชมนะครับ ศึกดาวรุ่งเพชรหนองกี่แปะสายสี่เพชรบุรพาครับ งานบวงสรวง เจ้าพ่อขุนศรีนะครับประเพณีบุญเดือน3ครับ ในวันจันทร์ที่29มกราคมนี้ครับ ในวันจันทร์ที่29มกราคมนี้นะครับที่ลานเทศบาลเจ้าพ่อขุนศรีวันที่29มกราคมนะครับ ลานเทศบาลเจ้าพ่อขุนศรีอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ดูครับยังเดินนะครับปั้นทองหมัด 1-2 ของเพชรพยัคฆ์ครับก็ถือว่าได้ความหลากหลายครับแต่ก็ไม่รู้นะครับกรรมการจะมองมุมไหนนะครับต่างคนต่างมีความมั่นอกมั่นใจนะครับกระโดดโลดเต้นพอกันครับ เป็นปั้นทองขยับเดินนะครับเตะขวาครับแทงขวามาครับขวาราคาไว้ กรรมการแยกครับแยกครับธานินภูมิผิวครับ
นะครับแย่งอาชีพเข้ากันแล้วครับต้นในทางด้านปั้นทองครับเสียบแล้วคาทำได้ดีครับแต่ว่านะครับหลังจากนั้นทางด้านของเพชรพยัคฆ์ ค่ายนี้ก็มีเหนือเพชรมีเพชรพยัคฆ์มีอะไรอีกเหนือธรณีโอ้โหชื่อจะคล้ายๆกันหมดเลยครับเอาละครับปั้นทอง เด็กจากม.สวนทุนันทาครับ ต้องบอกว่ามาถึงตรงนี้เจอโจทย์ยากต้องเดินแล้วนะครับ
อ้าวลุ้นปั้นทองเดินชนนะครับเพชรพยัคฆ์มา สั้นกว่านิดนึงผิวเข้มกว่าหน่อยแต่ว่าลีลาเป็นไงเป็นลีลาใช้ได้เลยนะครับใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ออกไปข้างเรือเอาไปเรื่อย
ขยับเข้าไปครับ ต่อยขวาลำตัว เตะขวาครับมาแล้วครับขวาขึ้นครับเพชรพยัคฆ์เจอขวาของปั้นทองอีกทีหนึ่ง ไม่เข้าแล้วครับทีมงานบอกไม่ต้องเข้าแล้วครับ อันนี้ก็อยู่ที่มุมมองกรรมการด้านล่างนะครับนักมวยเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองสมบูรณ์แบบแล้วนะครับสิ่งที่นักมวยต้องการที่เหลือจากนี้ไปก็คือความยุติธรรมครับในการตัดสินจากคณะกรรมการเท่านั้นเองครับนี่ครับต่างคนต่างไม่เข้าอาจารย์กอบก็ไปแจมด้วยนะ
แล้วครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานของตัวเองครับ อย่างที่มิสเตอร์ป๋องเรียนไปครับ มาถึงตรงนี้ก็เรียกว่ากรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับก็นำอาวุธของนักมวยนะครับ ตลอดเกมการชกที่ผ่านมามาประมวลนะครับ ใครออกอาวุธได้เข้าเป้ามากกว่าแม่นยำกว่าหนักหน่วงรุนแรงกว่านะครับหนักหน่วงรุนแรงกว่าคู่ต่อสู้บอบช้ำมากกว่านะครับ
แม่เป็นไงแม่นี่อ้าวส่วนรายการมวยใน
เนี่ยครับ
สัปดาห์หน้านะครับ คู่เอกรายการก็ลุงมิตรสิงห์คลองสี่กับอภิวัฒน์สสมนึกคู่รองมีเหลี่ยมเพชรสิทธิ์จ่าสิงห์กับวัชรพลนะครับสอภูสวัสดิ์แล้วก็ก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันธ์กับเปรมพยัคฆ์นะครับพยัคฆ์เมืองชนแล้วก็มีเสือป่าสออุดรกับเพชรอนุรักษ์นะครับก้าวหน้ามวยไทยเพชรบูรพาพยัคฆ์ลำพองกับเพชรเอกสิทธิ์นมน แล้วก็มีมังกรน้อยนะครับ แฟมิลี่ต่อยกับกระจมทองสิทธิ์นมนนะครับนี่แหละ สัปดาห์หน้านะครับก็ช่อง8เหมือนเดิมให้ท่านได้ชมมวยมันๆอย่างนี้เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปครับ
สัปดาห์หน้ามาดูพ่อนะครับ แต่เดี๋ยวอีกสักครู่ดูลูกไปก่อนนะครับเจ้าราเชนแล้วครับลูกชายของลูกนิมิต ซึ่งท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยติดตามได้ครับที่แอปพลิเคชันของพรายทีวีครับส่วนคุณพ่อนั้นมาเป็นคู่เอกสัปดาห์หน้านะครับเอาละครับจบแล้วนะครับจบแล้วครับเดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับดำเกิงมีศาสตร์ไพฑูรย์ทองอ่อนแล้วก็วรชัยพุทธซ้อนครับ รวมคะแนนแล้วก็หันไปทางไหนครับหันไปชูมือครับเสมอโอ้โห
โอ้โหหงายท้องครับแต่เป็นการหงายท้องแบบผิดหวังนะครับ ก็ต่างคนต่างผิดหวังทั้งคู่นะครับที่ไม่ได้รับชัยชนะนั่นหมายถึงว่าเก่งเท่ากัน เพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับเสมอกับปั้นทองสวนสุนันทายิมไปได้นะครับ
มวยดีวิถีไทย